ฟังเทศนะ ฟังพระสวดนะ หลายคนก็คงจะเคยเห็นเหมือนกันว่าเวลาพอพระจะสวดเนี่ย เราก็จะเห็นเจ้าภาพเนี่ยมาเคาะโลงศพ มาเคาะแล้วก็บอกว่าฟังเทศนะฟังสวดนะรับศีลนะจริงๆแล้วท่านทั้งหลายก็คงจะทราบเหมือนกันว่า ไม่ได้เรียกให้คนตายขึ้นมาฟังเทศไม่ได้เรียกคนตายให้มาฟังสวดไม่ได้เรียกคนตายให้มารับศีล แต่ว่าเรียกคนเป็นๆทั้งศาลาเพราะในศาลาเนี่ย นะคนโบราณเนี่ยก็คิดไว้ดีก็คือประมาณว่า เวลาพอพระจะสวดเนี่ยก็ ไม่สามารถที่จะ มีอะไรที่ประกาศ ไมโครโฟนสมัยก่อนก็คงไม่มีเครื่องขยายไม่มีก็ไม่รู้จะเอาอะไรที่จะเป็นสัญญาณเดินมาเห็นโลงศพโพลงๆก็คงจะเคาะไปแล้วก็มีเสียงดังดีก็บอกอ้าวทุกคนฟังเทศจริงๆแล้วกำลังบอกคนเป็นๆ บอกคนเป็นๆให้ฟังเทศบอกคนเป็นๆให้ฟังสวดเพราะเดี๋ยวตายแล้วจะไม่ได้ฟังสวดไม่ได้ฟังเทศไม่ได้รับศีลตอนเป็นๆสำคัญกว่าเยอะ งั้นคนที่มาในงานศพทุกคนเนี่ยเราทุกคนก็คงจะทราบว่า ทุกเรื่องเป็นเรื่องของคนเป็น เราได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้คนตายก็ใช่ก็จริงแต่ก็เป็นเพียงแค่ ผลพลอยได้เพราะบุญต้นทุนเนี่ยสำคัญ นายโยมเล็กนอนอยู่ในโลงศพเป็นฝาแฝดกันกับโยมโต นะซึ่งฝาแฝดคนหนึ่งก็ได้เสียไปแล้ว และฝาแฝดอีกหนึ่งก็ยังอยู่แต่จริงๆเราทุกคนก็เป็นฝาแฝดกันหมดทั้งโลกก็คือเป็นฝาแฝดคือเกิดแก่เจ็บตาย สี่เรื่อง เราทุกคนก็มีเกิดแก่เจ็บตายโยมทุกคนก็มีเกิดแก่เจ็บตายทุกๆคนล้วนมีเกิดแก่เจ็บตายทั้งหมดทั้งสิ้นเลย ฉะนั้นถ้าวันนี้สิ่งหนึ่งที่คนเป็นทำได้ก็คือไปงานศพงานไหนแล้วก็เคาะเรียกเอาฟังเทศนะครับฟังพระสวดนะครับ เรียกคนเป็นบอกคนเป็น นะเพื่อที่จะให้คนเป็นได้รีบๆทำเสียเดี๋ยวตายแล้วจะไม่ได้ทำอะไร นะก็คงจะ อนุโมทนานะกับชีวิตของโยมเล็กที่ได้ นะได้ รักษา ความเป็นครอบครัวดูแลพ่อแม่มาจนกระทั่งหมดลมหายใจ นะแล้วก็ครั้งหนึ่งในชีวิต นะที่ได้สร้างบุญกุศลไว้มากมายเมื่อวันหนึ่งสิ้นลมลง และเราทุกคนก็คงจะเหมือนเหมือนกันไม่มีใครต่างกันเลยสักคนเดียว เราทุกคนล้วนแต่ต้องมานอนในนี้จะช้าหรือเร็ว ก็เท่านั้นเอง ขอเป็นกำลังใจให้กับ เราทุกท่านสร้างความดีเสียตอนเป็นตอนตาย ก็ทำอะไรไม่ได้มากได้เพียงเท่าที่นอนรอการเผาเท่านั้นเอง เจริญพร